ครับสวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมากำหนดในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆในแบบฟอร์มของโปรแกรม DBFORMPLUS กันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีในเรื่องของคำอธิบายส่วนประกอบต่างๆการสร้างแบบฟอร์มนะครับการสร้างแบบฟอร์มหรือสร้างเอกสาร เราจะต้องมี เกี่ยวกับองค์ประกอบต่างๆในแบบฟอร์มนะครับองค์ประกอบก็คืออย่างเช่นอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบในแบบฟอร์มก็คืออย่างเช่นค่าคงที่นะครับหรือเส้นกรอบตาราง นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะ ไปที่การสร้างกรอบตารางหรือสร้างค่าคงที่เนี่ยนะครับผมจะพาทุกคนมาดูที่ แถบเครื่องมือก็คือ toolbar ตรงนี้นี่คือเครื่องมือที่จะสร้างองค์ประกอบในแบบฟอร์มของเรานะครับก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่พร้อมกับอธิบายนะครับก็คืออันดับแรกเลยก็คือเป็นหัวลูกศรที่เราเห็นอยู่นะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบ ในการสร้างแบบฟอร์ม เช่นเดียวกัน นะครับปุ่มลูกศรสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะในระหว่างเครื่องมือที่เราเลือกนะเครื่องมือที่เราเลือกอย่างเช่นว่าเรานำหัวลูกศรมาคลิกนะครับในเครื่องมือต่างๆนะครับอย่างเช่นผมจะไปสร้าง ค่าคงที่นะครับที่เป็นตัวอักษรหรือเป็นข้อความนะครับผมก็นำหัวลูกศรเนี่ยไปชี้ที่เครื่องมือที่เป็น ABC ในโปรแกรม DBFORMPLUS นะครับบนแถบเมนูหรือเครื่องมือตรงนี้นะครับโอเคผมคลิกหนึ่งครั้งนะครับคลิกแล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่ พื้นที่ว่างๆนะครับตรงนี้ก็เท่ากับว่าพื้นที่ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นกระดาษเปล่าๆนะครับเป็นกระดาษเปล่าๆเปรียบเสมือนเป็นกระดาษเปล่าๆนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดในเรื่องของความกว้างความยาวได้นะครับอันนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของการกำหนดนะครับการกำหนดความกว้างความยาวของแบบฟอร์มของเรานะครับซึ่งการกำหนดความกว้างความยาวเนี่ยเราจะตั้งไว้เป็นนิ้วเป็นเซนก็ได้นะครับนะเป็นนิ้วเป็นเซนก็ได้นะครับอันนี้กำหนดความกว้างอยู่ที่ 8.5 นะครับความยาวอยู่ที่ 11 นะครับแล้วก็สามารถที่จะระบุได้ว่าแบบฟอร์มของเราเนี่ยเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับอันนี้ผมอธิบายเป็น ข้อๆไปก่อนนะครับเป็นข้อๆไปก่อนยังไม่ได้เจาะลึกลงไปในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะครับเอาแบบเป็นหัวข้อไปก่อนแล้วกันนะครับเมื่อผมตอบตกลงนะครับเราก็ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นผมจะสร้างค่าคงที่เนี่ยนะครับก็คืออย่างเช่น ผมจะกำหนดเป็น บิลเงินสดแล้วกันนะครับผมก็พิมพ์ลงไปนะครับ พิมพ์ลงไปว่าบิลเงินสดนะครับหรือหากใครที่จะใช้เป็นภาษาอังกฤษเราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ทั้งไทยอังกฤษนะครับ ในอังกฤษได้เลย โอเค เมื่อเราพิมพ์ไปแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นข้อความเป็นค่าคงที่นะครับ เราสามารถที่จะจัดชิดซ้ายชิดขวาตรงกลาง หรือเลือกเกี่ยวกับรูปแบบของฟอนต์ได้นะครับ เลือกขนาดนะครับของชนิดของตัว อักษรเล็กโตนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นตัวหนาตัวเอียง หรือขีดเส้นใต้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งเอกสารกัน แล้วก็สามารถที่จะก็เรียกว่าเพิ่มสีสันของตัวอักษรได้ด้วยนะครับ แต่มาตรฐานนะครับ โปรแกรมก็จะเซตไว้ให้ที่สีดำนะครับ สีดำ โอเค ทีนี้เราสามารถที่จะ move ไป ยังตำแหน่งที่เราต้องการได้ อันนี้ผมจะสร้างเป็นแบบฟอร์มบิลเงินสดขึ้นมาเลยนะครับ สร้างขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งในคลิปต่อๆไปผมจะอธิบายต่อไปเรื่อยๆ ก็คือเอาแบบฟอร์มนี้เป็นแบบฟอร์มหลัก ซึ่งแบบฟอร์มนี้ อยู่ที่ title bar ตรงนี้เป็นชื่อ ABC แล้วกันนะครับ ผมตั้งไว้เป็น ABC นะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเรา กำหนดเป็นค่าคงที่ไว้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใส่ ในเรื่องของกรอบได้นะครับ ในกรอบนี้นะครับ ในกรอบนี้เราสามารถจะเลือกนะครับ ผมแยกกรอบออกมาก่อน นะครับ ในกรอบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ในเรื่องของสีสันได้นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ เติมสีได้ พูดง่ายๆ เติมสีได้ แล้วก็เส้นขอบเนี่ยจะเอาเส้นขอบหรือไม่เอาเส้นขอบก็ได้ มีให้เลือกนะครับ มีให้เลือก หรือจะเอาเป็นเส้นประก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ หรือไม่เลือกก็ได้นะครับ นี่ มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ หรือจะเปลี่ยน สีอ่อนสีเข้มได้หมด อันนี้คือเป็นการ แต่งเอกสารมีฟังก์ชันให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้ เมื่อเราได้กรอบเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่เอาไปวางนะครับ เอาไปวาง บนค่าคงที่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่าคงที่อยู่ข้างหลังกรอบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยหากเราต้องการให้กรอบอยู่ข้างหลัง เราก็ มาเลือกในเรื่องของที่เครื่องมือตรงนี้นะครับ อันนี้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้านะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกได้นะครับ ให้อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราคลิกนะครับ คลุม ลากคลุม แล้วก็บอกว่าให้จัดนะครับ ให้มันอยู่ตัวอักษรเนี่ยอยู่พอดีกับกรอบนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเพื่อความสวยงาม แต่หากเราปรับนะครับ ปรับกรอบให้เล็กลง เราก็สามารถที่จะคลุมนะครับ แล้วให้โปรแกรมจัดใหม่ได้เลยนะครับ ให้อยู่ตรงกลางทั้งแนวตั้งและก็แนวนอน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลยเห็นไหม นะ ต่อมามีค่าคงที่อะไรบ้าง อาจจะเป็นชื่อบริษัทก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะเน้นในเรื่องของแบบฟอร์มก่อนแล้วกัน อย่างเช่น เลขที่เอกสารแล้วกันนะครับ เลขที่เอกสารผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เลขที่เอกสาร ซึ่งเลขที่เอกสารก็มีความสำคัญนะครับ เลขที่เอกสารแล้วอะไรอีกครับ มูฟไป นะครับเอาง่ายๆเร็วๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของวันที่ นะครับ คลิปหนึ่งผมจะทำประมาณสัก10 นาทีไม่เกินนะครับไม่เกิน10 นาทีหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อเป็นคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็วันที่นะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ รหัสลูกค้าอย่างนี้อันนี้คือค่าคงที่ผมพิมพ์ค่าคงที่ก่อนนะครับ รหัสลูกค้า นะครับ สามารถจะ ใส่รูปภาพก็ได้นะครับใส่โลโก้ก็ได้ก็คือเป็นข้อความค่าคงที่คือข้อความกรอบนะครับ ตารางนะครับ แล้วก็โลโก้ นะครับ โอเค นะครับแล้วก็มีอะไรครับ ชื่อลูกค้า ชื่อลูกค้านะครับอันนี้คือเราสร้างแบบฟอร์มให้กับธุรกิจของเราเลยนะครับสร้างแล้วก็ สร้างครั้งเดียวใช้ได้ตลอดไปแล้วก็แบบฟอร์มเนี่ยเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าแก้ไขปรับปรุงได้นะครับหากธุรกิจของเรามีการเพิ่มเติมข้อมูลส่วนใดนะครับหรือขยายเกี่ยวกับระบบหรือข้อมูลเพิ่มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอด นะครับนี่มีชื่อลูกค้าแล้วก็อะไรอีกครับที่อยู่ แต่ถ้าใครที่มีแบบฟอร์มอยู่แล้วนะครับที่มีแบบฟอร์มอยู่แล้วของบริษัทหรือของห้างร้านหรือขององค์กรที่มีแบบฟอร์มอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถจะเอาแบบฟอร์มนั้นมา สร้างแบบฟอร์มในโปรแกรมได้เลยนะครับ ซึ่ง เวลาเรากรอกข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลแล้วเราพิมพ์ข้อมูลเราก็ ข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปมันก็จะไปลงตรงตำแหน่งของแบบฟอร์ม แบบแม่นยำที่สุดเลยนะครับแม่นยำที่สุดเลยเพราะว่า โปรแกรม DBFORMPLUS เนี่ยตำแหน่งเนี่ยละเอียดยิบเลยนะครับ ซึ่งอย่างเช่นแบบฟอร์มอะไรอีกที่มีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับแบบฟอร์มราชการแบบฟอร์มเกี่ยวกับการขนส่งชิปปิ้งต่างๆนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะ เลือกนะครับเมื่อเรามีข้อมูลหรือค่าคงที่ นะครับเราก็สามารถที่จะ เลือกนะครับระยะห่างนี่เป็นเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือว่าเราต้องการระยะห่างเท่าไหร่นะครับแล้วก็ข้อมูล นะครับ เราจะให้ มี เขาเรียกว่า เท่ากันนะครับ จัดเรียงให้เท่ากัน นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคอาจจะใส่กรอบนิดหน่อยนะครับ ใส่กรอบนิดหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งกันอีกครั้งนะครับมาแต่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับให้เป็นสีจางๆก็ได้นะครับสีจางๆหน่อย เลือกได้หมดเลยนะครับ เลือกได้หมดเลย ใช้งานง่ายเป็นเมนูภาษาไทย ไม่เอากรอบก็ยังได้เลยนะครับ ไม่เอากรอบ นะครับ อย่างนี้ นะครับ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมโอเค ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ